รางวัลคุณภาพยอดเยี่ยมให้แก่องค์กรธุรกิจเพื่อเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่องค์กรธุรกิจที่มีความโดดเด่นในการพัฒนาหรือปรับปรุงประสิทธิภาพคุณภาพมาตรฐานขององค์กรและธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับจากประชาคมหรือผู้ใช้บริการในระดับประเทศแล้วยังเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติด้วยโดยเฉพาะในเศรษฐกิจประชาคมอาเซียนจึงได้รับรางวัลธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี 2564 Top Thailand Quality 2021 ขององค์กรเครือข่ายเป็นรางวัลที่พิจารณาให้กับหน่วยงานองค์กรที่สามารถรักษาคุณภาพและมาตรฐานบูรณาการที่เป็นเลิศในการบริหารงานและการส่งเสริมพัฒนาสร้างสรรค์อันไปสู่การพัฒนาคุณภาพให้บริการที่ดีขึ้นและสามารถรักษาคุณภาพและมาตรฐานการดำเนินงานการทำงานขององค์กรหรือหน่วยงานได้อย่างต่อเนื่องเพื่อส่งเสริมพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานโดยตระหนักถึงความสำคัญของรางวัลนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจประชาคมอาเซียนโดยสนับสนุนและผลักดันให้องค์กรต่างๆทั้งภาคการผลิตการบริการหรือองค์กรหน่วยงานภาคธุรกิจและเอกชนได้นำไปสู่การพัฒนาขีดความสามารถด้านการบริหารจัดการดำเนินการในระดับมาตรฐานที่ได้รับประกาศเกียรติคุณรางวัลแห่งความสำเร็จเพื่อเป็นแบบอย่างให้องค์กรอื่นๆนำไปประยุกต์เพื่อให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันซึ่งเมื่อมีการขยายการดำเนินงานไปอย่างกว้างขวางย่อมจะส่งผลต่อการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้สามารถแข่งขันในสังคมเศรษฐกิจอาเซียนและตลาดการค้าโลกได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภานุพงศ์ กันนาธิกรต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษของเราในวันนี้นะครับเป็นงานประกาศรางวัลและกิตติบัตรยกย่องประเมินผลและรับรองความนิยมคุณภาพและมาตรฐานรางวัลธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี 2564 หรือ Top Thailand Quality 2021 ครับจะโดยสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทยสมาคมธุรกิจอาเซียนและสถาบันเครือข่ายส่งเสริมและพัฒนาประเทศไทยครับ โดยการประกาศรางวัลในวันนี้ก็มีองค์กรภาคธุรกิจและบุคคลที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการมีทั้งหมด 20 คนด้วยกันนะครับซึ่งการมอบรางวัลก็ได้รับเกียรติจากพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีนายกสมาคมธุรกิจอาเซียนเป็นประธานมอบโล่กิตติบัตรครับท่านผู้ชมครับโดยปกติแล้วนะครับทางสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทยก็จะจัดการมอบรางวัลตามสถานที่นะครับแล้วก็จะมีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกมาร่วมรับรางวัลกันเป็นจำนวนมากแต่เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบันครับก็เลยทำให้การมอบรางวัลในครั้งนี้เป็นการประกาศรางวัลในรูปแบบของ New Normal เลยเป็นที่มาของการประกาศรายนามผู้ได้รับรางวัล Top Thailand Quality 2021 ผ่านทางรายการพิเศษของเราในวันนี้ครับ และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี 2564 Top Thailand Quality 2021 ในปีนี้ครับได้แก่ คุณชนิตาแดงวิชัยประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทนพเก้าไทยแลนด์จำกัด สำหรับผู้ได้รับรางวัลธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี 2564 Top Thailand Quality 2021 ครับในนามของสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทยสมาคมธุรกิจอาเซียนและสถาบันเครือข่ายส่งเสริมและพัฒนาประเทศไทยแสดงความยินดีกับทุกท่านครับและวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ